คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast คุณผู้ฟังเคยเป็นแบบนี้ไหมครับ ที่เดินอยู่บนถนนหรือบนทางเท้าแล้วรู้สึกว่าคนที่เดินอยู่ข้างหน้าเราทำไมถึงได้เดินช้าจังเลยไม่ได้ละเราต้องแซงนำขึ้นไปให้ได้หน่อยแน่ถ้าจะเดินนำหน้าคนที่เดินเร็วอย่างเราก็ต้องเป็นคนที่เดินเร็วกว่าเราเท่านั้นแหละจะมาเดินช้ากว่าเราได้ยังไง ทั้งที่คุณผู้ฟังก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรแม้แต่น้อยเลยครับ ก็ยังรู้สึกว่าต้องเอาชนะให้ได้เคยเป็นกันใช่ไหมครับ ผมเองก็เคยเป็นครับโดยเฉพาะตอนเช้าๆที่จะต้องขึ้นรถไฟฟ้าเวลาผมเดินขึ้นบันไดเลื่อนมีบ่อยครั้งมากครับที่ผมจะรู้สึกหงุดหงิดคนที่อยู่ด้านหน้าเพราะผมคิดว่าผมจะต้องรีบไปให้ทันขึ้นรถไฟแล้วถ้าคนข้างหน้าผมยังยืนขวางอยู่แบบนี้ผมจะต้องไปไม่ทันแน่นอน หลายคนต้องเป็นคล้ายๆผมแน่นอนซึ่งบางทีเราก็ไม่รู้คำตอบจริงๆนั่นแหละครับว่าจะรีบร้อนไปทำไม บางคนอาจจะบอกว่าให้รีบไว้ก่อนพอถึงเวลาจะได้ไม่ต้องรีบร้อน จริงหรือเปล่าครับ บางทีที่เรารีบแต่เนิ่นๆพอถึงเวลาที่อยากจะไม่รีบร้อนอาจจะกลับกลายเป็นต้องรีบกว่าเดิมก็ได้เพราะตอนแรกที่รีบดันลืมทำนั่นลืมหยิบนี่ลืมเก็บนู่น ผมคิดว่าความรีบร้อนไม่ได้ผิดนะครับถ้าเรารู้จุดประสงค์ของความรีบนั้นแล้วจัดการให้ถูกก็จะทำให้การใช้ชีวิตของเราง่ายขึ้นและผิดพลาดน้อยลงครับ พอพูดถึงความรีบร้อนทำให้ผมนึกถึงเรื่องเรื่องหนึ่งที่ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเคยพูดกับผมเลยครับในตอนที่ผมยังเป็นคนที่รีบร้อนในการตัดสินใจรีบร้อนที่จะคว้าโอกาสและทำให้ต้องพลาดรายละเอียดเล็กๆไป ท่านบอกผมว่าเธอรีบร้อนเธอเร่งรัดเพราะเธอกังวลว่าจะถูกตัดหน้าเธอวิตกว่าจะไม่ทันเวลาเธอกลัวว่าจะเสียโอกาสไป ความรีบร้อนไม่เคยมาจากความสุข ความรีบร้อนเป็นผลมาจากความกลัวเสมอ วางใจในพระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมของเรานะไม่ต้องรีบร้อนหรอกทุกอย่างจะดีเอง ขอให้เราวางใจในพระเจ้าทำในสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำและเริ่มออกเดินทางเมื่อพระเจ้าบอกให้เราเดินนะครับ ส่วนในช่วงที่พระเจ้าบอกให้เรารอก็ขอพระเจ้าช่วยให้ใจเรานิ่งพอและรับรู้วางใจในความเป็นพระเจ้าของพระองค์ ผมนึกถึงข้อพระคัมภีร์ที่บอกไว้ว่าจงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้า หลายครั้งเราอาจจะใช้ข้อพระคัมภีร์ข้อนี้หนุนใจในเวลาที่มีความกังวลใช่ไหมครับ ผมคิดว่านอกจากหนุนใจกันแล้วพระธรรมข้อนี้ยังเตือนใจเราอีกด้วยนะครับว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่พระองค์จะเป็นป้อมปราการมั่นคงในท่ามกลางชีวิตที่รีบเร่งของเรา เราเชื่อวางใจในพระเจ้าและให้ใจของเรานิ่งรอคอยแผนการของพระองค์ด้วยกันนะครับ ผมก็ได้ลองทบทวนตัวเองดูครับในทุกครั้งที่ผมใจร้อนผมจะถามตัวเองก่อนว่าเรารีบไปทำไม แล้วถ้าผมพบว่าไม่มีเหตุผลให้ต้องรีบร้อน ผมก็จะลองปรับความคิดมาหาเหตุผลว่า แล้วถ้าไม่รีบร้อนล่ะจะเป็นอะไรไหม แน่นอนว่าคำตอบก็คือไม่เป็นอะไรเลย เมื่อเราเพ่งการจดจ่อของเราไปที่พระเจ้าผู้ทรงจัดเตรียมมากกว่าผลลัพธ์ที่เราเคยคาดหวัง เรากำลังหลุดออกจากวงจรควบคุมของขั้วตรงข้ามระหว่างความสำเร็จและความล้มเหลวในโลกนี้ และกำลังยอมจำนนต่อแผนการของพระเจ้าที่เราสามารถวางใจได้ว่าเป็นแผนการเพื่อสวัสดิภาพของเราไม่ใช่เพื่อทำร้ายเราอย่างแน่นอนครับ ขอให้คุณผู้ฟังจะสามารถเอาชนะความกังวลและความรีบร้อนได้โดยการสงบนิ่งและรู้ว่าพระองค์คือพระเจ้าและคุณคือที่รักของพระองค์นะครับ อย่าลืมแชร์เรื่องราวดีๆก่อนนอนนี้ไปถึงเพื่อนและพี่น้องของผู้ฟังด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านในคืนนี้นะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ